ใน TikTok เต็มเลยเนี่ย
วันนี้มันเกิดเปล่า
เกิดเปล่า
เกิดเปล่า เดี๋ยวที่ไปไหนอ่ะโถ
แม่ไปไหนอ่ะแม่ไปไหนอ่ะแม่ไปไหนอ่ะ
ซื้อน้องเขาหน่อย20เร็ว
ไม่ซื้อหรอก แบบนี้ไม่ได้นะใน TikTok เพียบเลยอ่ะ ไม่เอา
ไม่เอาคืน
จะไปหาตำรวจเปล่า ไปเปล่า
แจง โน
หลายคนแซวบอกว่าเป็นมิจแต่เด็ก มิตรที่นี้ไม่ใช่คำว่ามิตรภาพครับ มิจฉาชีพครับ น้องในคลิปเมื่อสักครู่นี้กำลังโด่งดังอยู่ใน TikTok อย่างมากนะครับ น้องเป็นมิจฉาชีพนะครับ ใครที่เจอน้องหรือว่าเคยพบเห็นน้อง และให้เงินน้องไปเนี่ย จงรู้ไว้เลยว่าคุณโดนหลอก คือน้องคนนี้เขาบอกว่ามีชื่อใน TikTok คือน้องขายถั่วครับ น้องคนนี้มีพฤติกรรมคือจะเดินนะครับ เอาถั่วไปให้คนเนี่ยฟรีๆที่เจอเนี่ยหนูให้ฟรี วันนี้วันเกิดหนูนี่ หลายคนก็เอ็นดูโหน่ารักจังเลยลูกไม่เอาถั่วฟรีหรอกเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เป็นวันเกิดด้วยจะได้เอาไปเรียนหนังสือ นี่เป็นการล่าสุด น้องเขาเกิดทุกวันครับ มีคนอัดคลิปมาลง TikTok บอกสงสารน้อง ปรากฏว่าคลิปก็เพียบเลยครับอ้าวเกิดหลายวันเหลือเกินน้องมันเลยโป๊ะแตก ล่าสุดมีพฤติกรรมการไปแกล้งขอแลกเงินที่ร้านค้าเนี่ยครับกล้องวงจรปิดจับภาพน้องไว้ได้ ขอแลกเงินแล้วเอาเงินเนี่ยวิ่งหนีขึ้นรถไปเลย เนี่ยครับมันไปประเด็นอยู่ในโลก TikTok นะครับมีการมาโพสต์คลิปเตือนภัยน้องขายถั่ว ซึ่งน้องเป็นมิจฉาชีพทำทีแกล้งมาขอแลกเงินครับแล้วเอาเงินเนี่ยวิ่งหนีไปเลย ในคลิปนะครับถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิดที่มีการมาเตือนภัยล่าสุดเนี่ยนะครับที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง มีพนักงานเนี่ยเขากำลังทำงานกันอยู่ตามปกติครับ ก่อนจะมีเด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ลักษณะในตัวเล็กๆครับใส่แว่นใส่หมวกทำทีเข้ามาขอแลกเงิน200 บาทครับเขาบอก แต่เมื่อได้เงินไปเนี่ยน้องกลับวิ่งหนีขึ้นรถไป พนักงานที่ร้านเนี่ยงงกันหมดเลย ซึ่งในคลิปวิดีโอนะครับเจ้าของคลิปมีการอธิบายบอกครับว่าเตือนภัยนะครับ จะมีน้องคนหนึ่งใส่แว่นตาใส่หมวก แล้วก็แกล้งมาขายถั่วลิสง น้องเขาจะเดินไปเดินมา แกล้งให้ฟรีบ้าง ขายบ้าง แล้วก็มาขอแลกเงิน200 เมื่อแกล้งแลกเงิน200 ก็เดินไปข้างๆ น้องสาวก็หยิบให้200 แล้วน้องขายถั่วคนนี้วิ่งหนีไปเลยครับ เหมือนมีรถมารับด้วย ให้ระมัดระวังกันนี่ หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่น TikTok น้องขายถั่วคนนี้ไม่ใช่คนขายถั่วธรรมดาครับเขาบอก แต่เป็นคนดังใน TikTok มีฉายาว่าน้องขายถั่วเกิดทุกวัน ลีลาขายถั่วของน้องเนี่ยไม่ซ้ำแต่ละวันไม่ซ้ำใครด้วยครับ ทำทีเข้าไปหาลูกค้าให้ถั่วฟรีบอกวันนี้เนี่ยวันเกิดหนูหนูให้ถั่วฟรีค่ะพี่ เหล่าลูกค้าก็โอ้โหเอ็นดูถึงความน่ารักของเด็กคนนี้ครับ มีน้ำใจเหลือเกิน บวกกับพูดเก่งช่างพูด ลูกค้าหลายคนมักจะให้เงินเป็นกำลังใจให้กับน้องเพื่อไปทุนการศึกษา ฟังดูแล้วเป็นการสนับสนุนเด็กนะครับ แต่มันโป๊ะแตกมากครับ ใน TikTok คลิปน้องเพียบไปหมดเลยไปดูได้ น้องบอกวันเกิดเหมือนกันทุกคลิปเลย เอาเงินหลอกเอาเงินนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าน้องเกิดทุกวันเลยนะเจอเมื่อก่อนน้องก็บอกว่ามันเกิดน้องเกิดวันไหนกันแน่เนี่ยและที่สำคัญคือน้องตระเวนไปหลายที่ครับ ไม่ได้อยู่แค่ที่จำเจเพราะอยู่ไม่ได้ครับมันโป๊ะแตกไง น้องตระเวนไปเรื่อย คาดว่าเนี่ยน้องน่าจะทำเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า จนมีการมาโพสต์เตือนภัยนะครับล่าสุดเนี่ยบอกเกิดมุกมันซ้ำและทำทีไปขอแลกเงินแล้วก็วิ่งเอาเงินเขาหนีไปเนี่ยครับใครเคยเจอหรือว่าอะไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับว่าน้องเป็นยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นการเตือนภัยที่ น้องเป็นมิตรครับเราอย่าไปใจอ่อนนะครับกลายเป็นว่าสนับสนุนมิจฉาชีพนะครับ
วันเกิดเหรอเอาวันนี้วันเกิดแล้วจะให้พี่ฟรีทำไมพี่
ใช่ อยากให้
ไม่เอาพี่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์หนูไปกินขนมดีกว่าเนาะพี่ไม่เอาเนาะอ่ะ
ขอร้องขอร้อง
พี่ให้ตังค์หนูไปกินขนมนะ โอเคนะ ตั้งใจเรียนนะโอเค